พี่ฝ้ายคะ มีลูกเพจถามมาว่า ถ้านายจ้างไม่ปรับเงินเดือนให้เนี่ยผิดกฎหมายแรงงานหรือเปล่าคะ
เอาหลักก่อนเนาะกฎหมายแรงงานเนี่ยไม่มีระบุไว้เรื่องของการที่นายจ้างจะต้องปรับเงินเดือนเพิ่มให้ทุกๆปี ดังนั้นถ้าเกิดว่าตอบคำถามแรกก็คือ ถ้านายจ้างไม่ได้ปรับเงินเดือนให้ไม่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ก็จะมีกรณีอื่นๆเนาะที่ก็จะเป็นกรณีที่ผิดกฎหมาย เช่น ถ้าสมมติว่านายจ้างให้เงินเดือนลูกจ้างเนี่ย 8,000 บาท ซึ่งในจังหวัดนั้นเป็นจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ 325 บาท แบบเนี้ยนายจ้างก็ต้องปรับเพิ่มให้ลูกจ้างเป็นในอัตราเดือนละ 9,000 เท่าไหร่นะขอคูณก่อน 9,750 บาท อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือถ้าเกิดว่าในบริษัทหรือสัญญาจ้างเนี่ยมีการประกาศในข้อบังคับ หรือว่าในสัญญาจ้างแน่ชัดว่า ถ้ามีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งจะให้เงินเดือนเพิ่ม แล้วไม่เพิ่มแบบนี้ผิดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีระบุอะไรไว้ก็ไม่ได้เพิ่มก็ไม่ผิด ก็ประมาณนี้ ก็ช่วงนี้มีงานทำก็ดีกันแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ปรับเพิ่มก็อาจจะเก็บบริษัทอื่นไว้พิจารณาอัปเดตความสามารถตัวเองลองหา soft skill อย่างอื่นลองเพิ่มทำดูนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้งานใหม่เร็วๆนี้ หรือได้แหล่งช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ อย่าเอาไปทำในเวลางาน เดี๋ยวจะเดือดร้อนได้นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆแบบนี้ค่ะ